สวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Reel2Japan อุปกรณ์ตกปลามือสองญี่ปุ่นครับ วันนี้นะครับจะเป็นรอก Alphas Air รอบ 7.2 หมุนซ้ายนะครับ อุปกรณ์ที่มีให้นะครับก็จะมีเป็นกล่องนะครับ มีตัวรอกนะครับ มีคู่มือไดอะแกรม ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นสเปคของรอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรอกกันครับ ตัวรอกนี้ก็สภาพน้องๆมือหนึ่งก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยริ้วรอยแทบจะไม่มีนะครับ สวยๆเลยนะครับ สภาพนี้หาไม่ง่ายแล้วนะครับ สมัยนี้นะครับ แล้วก็มีครอบคอควายแต่งสีแดงมาจากญี่ปุ่น อันนี้ไม่ทราบค่ายนะครับ รอกตัวนี้ไม่มี spool เดิมนะครับ มีเป็น spool ของ Daiwa SS Air มาให้นะครับ การทำงานของเราก็หมุนนะครับ ปกติไม่ขึ้นมือนะครับ การทำงานก็ ใช้ได้ปกติทุกระบบเลยนะครับ ตัวนี้ได้ไปใช้ก็คุ้มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ แม่เหล็กก็ยังสวยนะครับ spool นะครับ spool ของ SSR นะครับ ตัวนี้ไม่มีรอยนะครับ ไม่บุบไม่บิ่นนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกปืนก็ ยังลื่นๆอยู่เลยนะครับ ก็สำหรับน้าๆนะครับที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ของเพจไว้ให้นะครับ เพจ Reel2Japan นะครับ เผื่อน้าๆสนใจอยากได้ตัวนี้ก็เข้ากันไปจองได้ที่เพจได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เสนอขายที่ 7,770 รวมส่งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็น้าๆท่านใดนะครับที่สนใจอุปกรณ์ตกปลามือสองญี่ปุ่นนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวจะมีรอกมาลงให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ